สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายนค่ะ อยู่กับคุณณัฐทิพย์ดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ นอกเหนือจากโควิดสายพันธุ์เดลต้าแล้วนะคะ ก็ดูในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี และแน่นอนแล้วค่ะว่าหลายประเทศเริ่มคลายล็อกดาวน์กันแล้วนะคะ หุ้นในกลุ่ม Reopening อย่างท่องเที่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างจะมาแรง วันนี้หุ้นนะคะในตลาดยุโรป
ค่ะ
หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนั้นซื้อขายกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
อย่างของบ้านเราเองวันที่ สิบห้า ตุลาคมก็จะมีการเปิดการท่องเที่ยวที่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
อ่าค่ะ
แต่ว่าวันที่ หนึ่ง ตุลาคมหลากหลายจังหวัดทั้ง ห้า จังหวัดก็จะมีการเปิดการท่องเที่ยวกันแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันวัคซีนไฟ เอ่อ วัคซีนเข็มที่สามนะคะ ที่บอกว่าจะมีการบูสต์กันเนี่ยจะเริ่มกันวันแรก ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ติดตามนะคะ วัคซีนเข็มที่สามเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญล่ะ เพราะว่าจะช่วยกระตุ้นภูมิได้ ก็ไปศึกษากันนะคะ ในแต่ละประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศใหญ่ๆ ที่เขามีการฉีดบูสเตอร์กันแล้วนะคะ เขาก็มีการค้นคว้าทดลองวิจัยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ผลิตวัคซีนละค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ ทางด้านของโมเดอร์นาเองค่ะ ออกมาระบุถึงผลวิจัยนะคะ บอกว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองครบโดสกันไปเนี่ยภูมิคุ้มกันมันอาจจะลดลง แต่ถ้าหากว่าฉีดบูสเตอร์แล้ว มันจะช่วยกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันนั้นกลับมาเพิ่มขึ้นได้ล่ะค่ะ โดยทางด้านของนายสตีเฟนโฮก ประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทโมเดอร์นาอิงค์ได้กล่าวในที่ประชุมทางโทรศัพท์ร่วมกับบรรดานักลงทุน ระบุถึงข้อมูลใหม่จากผลการทดลองวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ว่า ภูมิคุ้มกันที่ได้จากวัคซีนจะลดลงหลังจากผ่านไปหลายเดือน ซึ่งเป็นเหตุผลสนับสนุนให้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่สามเพื่อกระตุ้นภูมิ และให้รายละเอียดว่านี่เป็นข้อมูลประมาณการเพียงชุดเดียวเท่านั้น แต่เราเชื่อว่าในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ ผลกระทบจากภูมิคุ้มกันที่ลดลงจะทำให้มียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ราว หกแสน ราย มิสเตอร์โฮกนะคะบอกว่าไม่ได้ระบุหรอกนะว่าจะมีการติดเชื้อแบบแสดงอาการรุนแรงมากเท่าไหร่ แต่เขาได้กล่าวว่าผู้ติดเชื้อบางส่วนจะต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะข้อมูลดังกล่าวขัดแย้งกับผลวิจัยหลายฉบับที่เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่ระบุว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นานั้น สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้นานกว่าวัคซีนของไฟเซอร์และก็ไบออนเทค ข้อมูลระบุว่ากลุ่มประชาชนที่ได้รับวัคซีนราว สิบสาม เดือนก่อน มีอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงกว่ากลุ่มที่ได้รับวัคซีนราว แปด เดือน โดยเป็นการวิจัยในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม เป็นช่วงที่สายพันธุ์เดลต้าแพร่ระบาดค่ะโดยทางด้านของคุณโฮกเองก็กล่าวนะคะว่าข้อมูลจากงานวิจัยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมินั้นบ่งชี้ว่า การฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิสามารถเพิ่มระดับแอนติบอดีในร่างกายได้สูงกว่าระดับภูมิคุ้มกันหลังการฉีดโดสที่สองค่ะ
ต้องบอกว่าพอเราฉีดไปแล้วภูมิคุ้มกันอาจจะขึ้น แต่ว่าพอใช้ระยะเวลาผ่านไปภูมิก็อาจจะมีการปรับลดลงด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นไปตามในเรื่องของวัคซีนที่เรามีการฉีดกันไปด้วย
อืม ค่ะ
ตอนนี้หลากหลายประเทศมองกันไปในการบูสเตอร์เข็มที่สามกันแล้ว แต่ว่าหลายประเทศเขาก็มองว่ามันอาจจะยังไม่มีความจำเป็นก็ได้ค่ะ อย่างล่าสุดฮ่องกงเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะ ว่าการบูสเตอร์เข็มที่สามนั้นอาจจะยังไม่มีความจำเป็น รอเปิดประเทศให้พร้อมก่อนค่อยฉีดก็ได้ค่ะโดยทางด้านของคณะที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขของรัฐบาลฮ่องกงมีการเปิดเผยค่ะ ขณะนี้ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ฮ่องกงจะต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สาม หรือว่าวัคซีนบูสเตอร์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน เนื่องจากยังไม่พบการแพร่ระบาดในฮ่องกงในรอบสามเดือนค่ะ สวนทางกับประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆที่กำลังดำเนินการเพื่อฉีดวัคซีนบูสเตอร์ให้กับประชาชน โดยผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ป้องกันสุขภาพของฮ่องกงเขามีการเปิดเผยผลการศึกษาครั้งใหม่ระบุด้วยนะคะว่าวัคซีนเข็มที่สามยังไม่มีความจำเป็นจนกว่าจะถึงช่วงเวลา สองถึงสาม เดือนก่อนหน้าที่ฮ่องกงจะเปิดประเทศค่ะ โดยทางด้านของประธานคณะกรรมการด้านวิทยาศาสตร์ว่าด้วยโรคอุบัติใหม่และโรคติดเชื้อจากสัตว์สู่คน นายเดวิดฮุยนะคะมีการออกมาเปิดเผยด้วย การที่ฮ่องกงมีความเข้มงวดในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในพื้นที่นั้นทำให้ยังไม่พบการติดเชื้อในขณะนี้ซึ่งถือเป็นเหตุผลที่สนับสนุนค่ะ ว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องฉีดวัคซีนป้องกันเพิ่มเติม โดยการให้คำแนะนำของคณะผู้เชี่ยวชาญฮ่องกงนะคะ เขามีขึ้นในขณะที่ผลการวิจัยทั่วโลก บ่งชี้ว่าประสิทธิภาพของวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นลดลงเมื่อเวลาผ่านไป โดยข้อมูลของบริษัทไฟเซอร์ที่ได้ยื่นต่อคณะกรรมการกำกับดูแลของสหรัฐ แสดงให้เห็นว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ไบออนเทคในช่วงแรกนั้นมีภูมิคุ้มกันลดลงค่ะขณะที่วัคซีนบูสเตอร์สามารถป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และไวรัสสายพันธุ์ใหม่ๆในอิสราเอลนั้นมีประสิทธิภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองมาแล้ว หก เดือนค่ะ
ก็ถือว่าแต่ละประเทศนะคะมีความต้องการใช้วัคซีนแตกต่างกันไปนะคะบางก็มองว่ายังไม่จำเป็นนะคะบางก็มองว่าอยากจะฉีดกระตุ้นภูมิให้ประชาชนแข็งแรงจะได้กลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วนะคะทีนี้เราไปดูกันต่ออีกหนึ่งประเทศที่เขามีความต้องการวัคซีนสูงเหมือนกันนะคะนั่นก็คือทางด้านของญี่ปุ่นค่ะมีการผลิตวัคซีนใช้เองนะคะภายใต้การไปร่วมไม้ร่วมมือกับบริษัทต่างประเทศแล้วล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีความคืบหน้าจากเรื่องของประเด็นวัคซีนแก้ไขปัญหาโควิดนี่แหละทำให้นายกรัฐมนตรีซูงะของญี่ปุ่นนั้นประกาศนะคะไม่ลงรับเลือกตั้งในครั้งถัดไปก็เลยเป็นศึกชิงตำแหน่งละค่ะที่หลายๆคนจับตามองนะคะล่าสุดค่ะเราไปตรวจสอบดูนะคะมีการรายงานออกมาค่ะว่าแคนดิเดตคนหนึ่งนะคะได้มีการประกาศว่าเขาจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วจะเข้ามาสนับสนุนนะคะผู้ที่เป็นตัวเต็งก็คือนายทาโร่โคโนะนั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายชิเกรุอิชิบะอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าเขานั้นจะสนับสนุนนายทาโร่โคโนะรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบด้านการฉีดวัคซีนของญี่ปุ่น
อืมค่ะ ค่ะ
ในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า แอล ดี พี ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ โดยการถอนตัวจากการแข่งชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนต่อไปอย่างเป็นทางการนะคะ ประกาศถอนตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทางด้านของนายอิชิบะนั้นถือว่าเป็นตัวเต็งเหมือนกันนะคะ มีคะแนนรองมาเป็นอันดับสองในผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนต่อไป เป็นรองเพียงแค่นายโคโนะเท่านั้น แม้ว่าตอนแรกนายอิชิบะจะพิจารณาลงชิงตำแหน่งด้วย แต่เปลี่ยนใจหลังจากที่นายโคโนะนั้นขอร้องให้มีการสนับสนุนนายอิชิบะในการรวมคะแนนเสียงพรรคให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ โดยทางด้านของนายอิชิบะระบุว่าเรามีความเห็นตรงกันในเรื่องการปฏิรูป อุดมการณ์ทางการเมือง การจัดการวิกฤตของประเทศ และความรับผิดชอบต่อประชาชนและประเทศชาติ หลังจากที่เข้าร่วมกับนายอิชิบะและนายโคโนะแล้วนะคะ ก็จะมีความร่วมไม้ร่วมมือและมีแนวโน้มค่ะว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้นในการเลือกตั้ง สถานการณ์ตอนนี้ยังคาดเดาได้ยากนะคะ ทั้งในส่วนสมาชิกรัฐสภาญี่ปุ่นและสมาชิกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของพรรค แอล ดี พี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีผู้ท้าชิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายโคโนะ นายฟูมิโอะ คิชิดะ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ และซานาเอะ ทาเคอิจิ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการภายในและการสื่อสารก็เข้าลงเลือกในครั้งนี้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นทิศทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ประเมินรายภาคอุตสาหกรรมมาฝากกันนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่มีเงินเป็นเงินออมนะคะ หรือว่าฝากเงินไว้ในธนาคาร อยากจะมองหาทางเลือกการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ แล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการนะคะชวนคุณผู้ชมมาหาผลตอบแทนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเงินฝากกันด้วยค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะเผชิญกับสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วหลายๆคนเริ่มอาจจะมองหาในเรื่องของเงินออมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะขณะเดียวกันการลดวงเงินคุ้มครองเงินฝากเหลือหนึ่งล้านบาทยังคงมีผลมากน้อยอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราพูดคุยกันค่ะกับคุณสอนชัยสุเนตา
อืม
ซี เอฟ เอ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารฝ่าย เอส ซี บี ซี ไอ โอ และผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Office and Product ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับครับ
คุณสอนชัยคะ ถ้าหากว่าเราประเมินสถานการณ์นะคะ ภายใต้วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา กับสถานการณ์การลดการคุ้มครองเงินฝากนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมด้วย เรามีภาพของการฝากเงินของประชาชนออกมายังไงบ้างคะ
อืมครับผมก็ต้องต้องเรียนว่าปริมาณการฝากเงินของประชาชนเนี่ยนะครับ ในสถาบันการเงินเนี่ยเราจะพบว่ามีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่ เกิดวิกฤตโควิดรอบแรกนะครับถ้าไปดูเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขของยอดผู้ฝากเงินเนี่ยนะครับปริมาณเงินฝากเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับมายืนอยู่ที่ เอ่อเอ่อเอ่อทานโทษนะครับมาจากสิบสี่
ค่ะ
ล้านล้านบาทเนี่ยมายืนอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ล้านล้านบาทนะปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับวันนี้มายืนอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด ล้านล้านบาท สาเหตุหลักที่เงินฝากเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยนะครับมันก็มาจากเหตุผลว่า เอ่อพอเกิดวิกฤตเนี่ยทุกคนก็พยายามเก็บสภาพคล่องไว้กับตัวเยอะขึ้นนะครับเอ่อแล้วช่วงจังหวะนั้นเองก็มีความวุ่นวายในตลาดการเงินด้วยนะจ๊ะเช่นตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยตอนต้นปีก็หุ้นก็ปรับตัวลดลง แล้วก็คนก็กังวลเรื่องบริษัทเอกชนจะขาดสภาพคล่องคนก็เลย move เงินเนี่ยเข้ามาอยู่ในเงินฝากค่อนข้างเยอะนะครับจนกระทั่งวันนี้ถามว่าเงินฝากได้ลดลงไหมก็ไม่ได้ลดลงจากวันนั้นเลยนะครับยังยืนอยู่ที่ระดับประมาณ สิบห้าจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับปริมาณเม็ดเงินครับ
ค่ะ
แต่ข้อหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าจริงๆปริมาณเม็ดเงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มาจากผู้ฝากเงินที่มีบัญชีเงินฝากมากกว่าหนึ่งล้านบาท
อืมค่ะ
นะครับ นั่นก็หมายความว่า ผู้ฝากเงินเนี่ยที่มีวงเงินฝากน้อยๆเนี่ยนะครับต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ย มีจำนวนเพิ่มขึ้นนิดเดียวเองนะครับเพิ่มขึ้นจาก สามจุดหนึ่ง ล้านล้านมายืนอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านล้านนะครับ ประมาณกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นเป็นแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับในขณะที่ผู้ฝากเงินที่มีเงินมากกว่าหนึ่งล้านบาทถึงสิบล้านบาทเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สามจุดเจ็ด ล้านล้านเนี่ยมาอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านล้านนะครับแล้วก็ ผู้ฝากเงินที่มีวงเงินฝากมากกว่าสิบล้านบาทเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเม็ดเงินเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยมายืนอยู่ที่ แปดจุดสี่ ล้านล้านนั่นหมายความว่า ผู้ฝากเงินของคนไทยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้ามีวงเงินฝากน้อยๆเนี่ย ก็ไม่ได้มีสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนนี้ในค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเราสังเกตเห็นดูก็เราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ
ค่ะ
คนตกงานสูงขึ้นนะครับ รายได้ลดลงมันก็เลยทำให้ สภาพคล่องส่วนนี้สำหรับผู้ฝากเงินที่มีวงเงินน้อยๆเนี่ยต้องเก็บเอาไว้ใช้นะครับก็เลยโตน้อยในขณะที่ผู้ฝากเงินที่มีสตางค์เยอะหน่อยเนี่ยในส่วนนี้มันก็จะมีเซอร์พลัสมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา
อืม
สังเกตได้นะครับจากฐานเงินฝากในปัจจุบันที่มีอยู่ครับผม
ค่ะ ถ้าดูจากสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วล่ะคะ มันยังคงมีความเสี่ยงหรือว่าปัจจัยอะไรที่เราจะต้องดูไหมคะ ในเรื่องของผู้ออมเงินที่เขาอาจจะยังคงต้องการรักษาเงินต้นของเขาไว้ด้วยอะค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ก็มีส่วนสำคัญนะครับก็คือ
ค่ะ
เอ่อต้องเรียนว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับเดือนที่แล้วเนี่ยก็สถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยก็ลดวงเงินคุ้มครองลงนะครับจาก ห้า ล้านบาทเนี่ยมาเหลือ หนึ่ง ล้านบาทนะครับแต่ต้องบอกว่าในการลดวงเงินคุ้มครองเงินฝากเนี่ยมันเป็นแผนระยะยาวอยู่แล้วที่ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ
จนวันนี้ก็มายืนอยู่ที่หนึ่งล้านบาทเพราะว่ารัฐบาลเองก็เล็งเห็นว่าเออจริงๆเนี่ยผู้ฝากเงินเนี่ยจะต้อง balance ระหว่างผลตอบแทนกับความเสี่ยงด้วยนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ภาระเนี่ยมันตกทอดไปสู่ผู้ที่จะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐนะครับถ้าเกิดสถาบันเงินฝากเกิดไม่แข็งแรงเกิดขึ้นแล้วเกิดต้องปิดตัวลงเนี่ยสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็ต้องเข้าไปอุ้มเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินของประชาชนที่เข้าไปอุ้มนะครับฉะนั้นการดูแลตัวเองของผู้ฝากเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้นนะครับในปัจจุบัน แต่ก็ต้องบอกว่าสถาบันการเงินเองเนี่ยก็ไม่ได้ มีวี่แววหรืออะไรที่จะมีทิศทางที่แย่ลงนะครับจริงๆสถาบันการเงินบ้านเราเนี่ยเป็นสถาบันการเงินค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับมี
ค่ะ
capital requirement ratio ที่อยู่ในระดับสูงมีสภาพคล่องก็สูงนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมการเอาไว้เฉยๆของสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับแต่ถามว่าแล้วมันผลกระทบกับประชาชนส่วนใหญ่หรือเปล่าก็ต้องบอกบอกว่าจริงๆเนี่ยบัญชีเงินฝากเนี่ยมีมากกว่า แปดสิบ เก้าสิบ ล้านบัญชีนะครับแต่ปรากฏว่า มากกว่า แปดสิบสอง ล้านบัญชีเนี่ยนะครับเป็นคนที่ฝากเงินต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศที่ฝากเงินอยู่เนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่าเขายังถูกคุ้มครองในวงเงินหนึ่งล้านบาทอยู่ แต่เพียงแต่ว่าคนจำนวนน้อยก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับของบัญชีเงินฝากทั้งหมดเนี่ยหรือตกประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบัญชีเนี่ยนะครับที่มีเงินฝากเกินหนึ่งล้านบาท แต่ทราบไหมครับว่าเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ฝากเงินหรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบัญชีเนี่ย เอ่อคิดเป็นวงเงินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากทั้งหมด นั่นหมายความว่า เอ่อ หนึ่งจุดแปด ล้านบัญชีเนี่ยคิดเป็นวงเงินประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านล้านบาทที่ฝากเงินเกินหนึ่งล้าน
อืม
อืม
นะครับเอ่อประชาชนส่วนนี้ก็จะได้รับผลกระทบก็พูดง่ายๆก็คือประชาชนที่มีสตางค์หน่อยเนี่ยจะได้รับผลกระทบเพราะว่าตอนหนึ่งผู้ฝากเงินต่อธนาคาร นั่นหมายความว่าเราต้องมีการบริหารความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่มีเงินเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม
การบริหารความเสี่ยงก็ ง่ายๆเลยถ้ายังคงรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างน้อยอยากจะฝากแต่เงินก็ต้องกระจายเงินฝากไปหลายๆธนาคารนะครับ
ค่ะ
เช่นธนาคารละไม่เกินหนึ่งล้านบาท แล้วก็สามารถเอาเงินไปฝากธนาคารรัฐบางแห่งได้ด้วยเช่นธนาคารรัฐเนี่ยก็ไม่ขึ้นกับพรบคุ้มครองเงินฝากก็สามารถฝากได้เกินหนึ่งล้านบาทเพราะว่าเป็นเครดิตของรัฐบาลที่จะเข้ามาดูแลนะครับ
อืม
อันนั้นก็จะเป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับผู้ฝากเงินนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะทีนี้เรามีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะกระจายแล้วก็จัดสรรเงินออมบ้างไหมคะว่าจะทำยังไงให้สามารถดูแลความเสี่ยงได้แล้วก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนได้ด้วยน่ะค่ะ
ครับ อ่ะครับก็
ค่ะ
เอ่อง่ายๆครับก็ต้องบอกว่าไปฝากเงินธนาคารหลายๆธนาคารเนี่ยแน่นอนครับได้กระจายความเสี่ยง
ค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่ได้ก็คือผลตอบแทนใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ
เงินฝากธนาคารเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับก็ดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้ไปอีกนานด้วยเพราะว่าดูเหมือนเศรษฐกิจบ้านเราก็ยังไม่ฟื้นตัวเพราะว่าวิกฤตโควิดเนี่ยหนักหนากว่าประเทศอื่นในโลกนะครับแล้วก็การเป็นอย่างนี้ดอกเบี้ยไม่ขึ้น พอดอกเบี้ยไม่ขึ้นเนี่ยผมมองว่าอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าก็ดอกเบี้ยไม่ขึ้นเช่นกันเราจะอยู่ระดับต่ำด้วยฉะนั้นมันก็จำเป็นจะต้องหาทางเลือกการลงทุนอื่นๆที่สามารถกระจายความเสี่ยงได้ด้วยนะครับจากการที่คุ้มครองเงินฝากลดลงนะครับรวมถึงให้ได้ผลตอบแทนที่สูงมากขึ้นด้วยนะครับมันก็จะมีทางเลือกก็คือตลาดตราสารหนี้บ้านเรานี่แหละนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตลาดตราสารหนี้บ้านเราเนี่ยก็เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าไปดูในตลาดตราสารหนี้บ้านเราก็มีพันธบัตรรัฐบาลนะครับพันธบัตรเอ่อเอ่อรัฐวิสาหกิจนะครับเอ่อแล้วก็พวกเอ่อพันธบัตรของธปท.นะครับรวมถึงหุ้นกู้เอกชนต่างๆซึ่งวันนี้ผมอยากจะเรียนให้เห็นถึงตลาดหุ้นกู้เอกชนแล้วกันเพราะว่าตลาดหุ้นกู้เอกชนบ้านเราก็ถือว่าใหญ่พอสมควรขนาดประมาณสี่ล้านล้านบาทนะครับสี่ล้านล้านบาทเนี่ยหุ้นกู้เอกชนก็มีหลากหลายประเภทตั้งแต่ หุ้นกู้เอกชนเรตติ้งสูงๆอย่าง สาม เอ จนถึง investment grade อย่าง สาม บี นะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปลงทุนได้โดยดูที่ ความมั่นคงแข็งแรงของบริษัทที่เราจะเข้าไปลงทุนแล้วก็พยายามคัดเลือกหุ้นกู้ที่อยู่ในระดับ investment grade นะครับแต่ถ้าอยากจะความเสี่ยงต่ำลงมาหน่อยก็ต้องเอา investment grade ที่ระดับสูงๆนะครับอาทิเช่นไม่ต่ำกว่า A ลบเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีความมั่นคงค่อนข้างสูงเพราะว่าบริษัทส่วนใหญ่ที่จะออกหุ้นกู้เนี่ยเขาต้องได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือซึ่งก็จะมีคนกลางประเภทบริษัทสถาบันจัดอันดับเนี่ยมามาดูแลความมั่นคงแข็งแรงของบริษัทเหล่านั้นแล้วก็วิเคราะห์ให้เราเห็นนะครับแล้วก็ผู้ฝากเงินเองก็สามารถกระจายเงินมาลงทุนในตราสารหนี้เหล่านี้ได้นะครับผลตอบแทนก็จะอยู่สูงกว่าการฝากเงินธนาคารนะครับด้วยความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ความเสี่ยงธนาคาร
อืม
แต่เป็นความเสี่ยงของบริษัทเอกชนครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอันนึงเหมือนกันที่สามารถเข้าไปลงทุนได้นะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงก็ ก็ สามารถกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในกองทุนรวมก็ได้นะครับก็ถ้าไม่มีเวลาที่จะซื้อหุ้นกู้เองหรือลงทุนในหุ้นกู้เองเนี่ยนะครับหรือกระจายความเสี่ยงเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้นะได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกว่าตลาดกองทุนรวมบ้านเราก็มีขนาดสินทรัพย์สุทธิประมาณ สี่จุดสอง ล้านล้านก็ใหญ่พอสมควรนะครับก็ เห็นกองทุนรวมบ้านเราก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ กองทุนรวมก็มีหลายประเภทตั้งแต่กองทุนรวมตราสารหนี้กองทุนรวมผสมนะครับกองทุนรวมตลาดเงินนะครับรวมถึงกองทุนรวมหุ้นนะครับเราก็ถ้าเป็นรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยก็คงจะไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้กับกองทุนรวมตลาดเงินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกองทุนรวมพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีสภาพคล่องให้เราสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนเห็นภาพนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์เงินฝากมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญมีช่องทางการกระจายความเสี่ยง แล้วก็ได้รับผลตอบแทนด้วยนะคะ ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจด้วยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณสอนชัยมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่
ครับ ครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับ
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มองหาช่องทางการลงทุนทางเลือกอื่นๆกันต่อนะคะ
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมนั้นเริ่มมาแรงมากยิ่งขึ้น
อืม
สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเราทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางการลงทุนของนักลงทุนได้ค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของ KTAM มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าจะมีกองทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนจากเทคโนโลยีและนวัตกรรมทุนจากยุโรปได้ค่ะ โดยทางด้านของคุณชวินดาหารัตนกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน มีการออกมาเปิดเผยนะคะ การลงทุนของบริษัทชั้นนำในยุโรปมีความน่าสนใจมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจด้านดิจิทัลเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประกอบกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านสังคมดิจิทัลค่ะ และด้านสิ่งแวดล้อมของยุโรปในระยะยาว ซึ่งมีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดแปด ล้านล้านยูโร สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสการขยายตัวของธุรกิจกลุ่มนี้ และโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุน ดังนั้นบลจ.กรุงไทยค่ะ จึงคว้าช่วงเวลาที่เหมาะสม ออกกองทุนเปิด KTAM European Technology Equity Fund โดยจะเสนอขายครั้งแรกนะคะ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ เริ่มต้นลงทุนเพียง หนึ่งพัน บาท โดยกองทุนนี้นะคะ มีนโยบายการลงทุนที่มุ่งเน้นในหน่วยลงทุนของกองทุน เจ พี Morgan Fund Europe Dynamic Technology Fund เพียงกองเดียวค่ะ ในชนิดหน่วยลงทุน I สกุลเงินยูโร โดยเฉลี่ยในรอบบัญชีไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี นอกจากนี้นะคะ ยังคงแนะนำธีมการลงทุนในปี สองพันห้า หกสิบสี่ ที่กองทุนนะคะจะเน้นนะคะมี สาม กองทุนหลักด้วยกัน ก็คือกองทุนที่เกี่ยวข้องกับ Sustainability Digitalization แล้วก็ Sustainable and Digital Enable ค่ะ
นั่นก็เป็นความน่าสนใจนะคะในด้านการลงทุนนะคะในธีมการลงทุนที่ณปัจจุบันเนี่ยมองเป็นกระแสเมกะเทรนด์ได้นะคะทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลดีในช่วงเวลานี้แล้วก็มีความต้องการเป็นอย่างสูงนั่นก็คือกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะคะเราจะได้เห็นค่ะหลังจากที่เรารายงานกันไปในรายการของเรานะคะว่าในกลุ่มดังกล่าวส่งผลทำให้กองทุนรวมที่เกี่ยวข้องนั้นมีอัตราผลตอบแทนเป็นระดับที่พึงพอใจล่าสุดค่ะทางด้านของกองทุนเกียรตินาคินเองนะคะก็มีคำแนะนำในกองทุนแบบนี้มาฝากกันค่ะโดยทางด้านของกองทุนเกียรตินาคินภัทรค่ะแนะนำหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์มองโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะยาวค่ะโดยคุณยุทธพลลาภละมูลกรรมการผู้จัดการจากกองทุนเกียรตินาคินภัทรเปิดเผยว่าหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ยังมีแนวโน้มเติบโตดีในระยะยาวได้รับปัจจัยหนุนจากความต้องการใช้งานตามพัฒนาการของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ระบบคลาวด์ทั้งส่วนบุคคลและภาคธุรกิจการขยายและติดตั้งระบบเครือข่ายสัญญาณ
ค่ะ
ห้าจี และการเริ่มฟื้นตัวของอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ล้วนแต่ต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์เป็นส่วนประกอบสำคัญประกอบกับระดับสินค้าคงคลังของเซมิคอนดักเตอร์ยังอยู่ในระดับต่ำช่วยสนับสนุนประมาณการกำไรสุทธิของหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ให้มีแนวโน้มเติบโตได้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าด้วยเหตุนี้กองทุน เค เค พี Semiconductor H นะคะเน้นลงทุนในหุ้นในกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ที่จดทะเบียนในสหรัฐจึงได้รับการตอบรับจากนักลงทุนเป็นอย่างดีและถือว่าเป็นหนึ่งในกองทุนที่สามารถเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะยาวเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนค่ะที่สามารถทยอยเข้าลงทุนได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีค่ะ
เราจะเห็นรูปแบบอุตสาหกรรมใหม่ๆมาแทนที่อุตสาหกรรมแบบเก่าแล้วนะคะ
อืม
ดังนั้นตอนนี้ทางเลือกการลงทุนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ทำให้เราอาจจะต้องมีการศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะอุตสาหกรรมผลิตชิปเนี่ยนะคะส่งผลดีนะคะทำให้ประเทศที่มีการผลิตทั้งเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นนั้นอัตราการส่งออกเติบโตในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะพรุ่งนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ